เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 นายสุรพล จารุพงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรและติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ในพื้นที่บ้านดินเสมอ หมู่ที่ 1 ตำบลตะโละไกรทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี โดยมีนายอำนวย ฤทธิชัย เกษตรจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่ให้การต้อนรับ โดยนายสุรพล จารุพงศ์ ได้กล่าวถึงศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรว่า เป็นแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีที่มีจุดประสงค์ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้การผลิต และเทคโนโลยีทางการเกษตรให้แก่เกษตรกร เพื่อเกษตรกรจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้เพื่อลดต้นทุน เพิ่มปริมาณ และคุณภาพของผลผลิตในแปลงของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นการตอบสนองต่อเจตนารมณ์ของรัฐบาล และความคาดหวังของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ต้องการให้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เป็นจุดให้บริการและดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆ ของเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป